เฟิร์นจะพาทุกคนมาบุกอาณาจักรเกาหลีนะที่มีถึง3ชั้นใจกลางเมืองเลยนะคะ นมกล้วย อันนี้เป็นเคอรี่ เราจะทำการเพิ่มตอกเพิ่มชีส
I love ต๊อกอ่ะแต่ต้องลงมาซื้ออีกของแล้ว อร่อยหอมแอปเปิ้ลมากแต่เปรี้ยว ไปเกาหลีคือต้องซื้ออะไรอย่างนี้จริงๆเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะ เฟิร์นจะพาทุกคนมาบุกอาณาจักรเกาหลีนะที่มีถึง 3 ชั้นใจกลางเมืองเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเฟิร์นอยู่ที่ซอยเอกมัยนะคะ Soul Korea Town นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบบมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเขาจะขายพวกแบบว่าของกินของใช้อะไรใด ๆ ชั้น 2 ก็จะเป็นแบบโซนคาเฟ่นะ มีต้มรามยอนให้กินด้วย ส่วนชั้น 3 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเฮ้ยความสวยความงามอย่างตัดผมอย่างนี้ จบครบในที่เดียวทั้งคาวหวานเสริมสวยเอยใด ๆ คือครบเราเนี่ยห่างหายจากการแบบรีวิวพวกแบบว่าเอ้ยขนมจุกจิกกระปุกกระปิกแบบเกาหลีไปนานมาก ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ ก็ย้อนไปได้นะเทปโบราโคเรียนมาร์ทร้านนั้นอยู่ตรงแบบว่าสาทร นี่คืออาณาจักรที่มีแต่ของเกาหลีที่เนี่ยของนะคะ ราคาเขาจะค่อนข้างแบบย่อมเยานะ บางอย่างนี่ก็คือราคาแบบประมาณที่เกาหลีเลย เริ่มเลยละกัน เดี๋ยวเราจะกินรามยอนใช่ไหมเราก็ต้องขาดกิมจิไม่ได้นะคะทุกคน นี่เขาเลือกเป็นอันนี้เลย ใส่ลงไปเลยหนึ่งนี่คือซุปเต้าเจี้ยว คืออยากแบบเป็นคนที่ชอบกินมาก แล้วก็แบบว่าอยากลองเอาไปทำกินเองมาก แต่ก็ไม่รู้มันทำยังไง แต่ไหนๆก็มาแล้วก็ควรตำเนาะนี่จะเป็นในส่วนของบรรดาซุปต่างๆนะทุกคน นี่ในโซนเครื่องดื่มหุยพักซอจุนเขาชื่ออะไรนะนานานันเดโร
เขาชื่ออะไรวะ เออ
เฮเมเนกายาอิทาวอน
อะไรวะ อิเทวอนคลาส
พักซอจุนว่าเขาชื่ออะไรไม่รู้ ชาข้าวโพดเหรอเฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะคนคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะแบบขายดี เพราะว่าทำไมมีหลายแบรนด์ที่เขาทำเดี๋ยวเราจะหยิบสุ่มไปอันหนึ่ง
ใช่ปะ
เฮ้ยนี่ไงชีสที่พี่ชอบเอาไปลองไหมเป็นคอลลาเจนด้วยนะอ่ะเอาไปด้วยต๊อกปุกกี้กันบ้างมีทั้งแบบที่เป็นแผ่นด้วยนะเพิ่งเคยเห็นแบบที่มันเป็นกลมๆแบบเนี้ยเหมือนลูกชิ้นหัวนมเหมือนลูกชิ้นหัวนม
ที่เขาแบบ
นี่เลยตอกโบกีมาทั้งทีก็พลาดไม่ได้รามยอนคือเยอะมาก มันเยอะไปไหมอะแล้วอันนี้ดูน่าสนใจนะ เพราะว่าไม่เคยเห็น อันนี้เป็นแบบ new item นะทุกคน อ๋อ เป็นแบบแกงกะหรี่ เป็นแบบ spicy curry พี่เอิญเคยเห็นไหมสองยี่ห้อนี้ ไม่เคยเลยเนาะ อ่ะ snack นี่เขาบอกว่าอันนี้เป็น best seller ถุงนี้ 55 บาทนะคะทุกคน จ่ายตังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปกินกันชั้น 2 ก็จะมีในโซนของอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีให้สั่งเพิ่มได้ แล้วก็มีเป็นคาเฟ่ด้วยที่เป็นในส่วนของกาแฟขนมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไปจ่ายตังก่อนนะคะ นี่ในส่วนของรามยอนที่เลือกมานะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถให้พี่เขาเนี่ยทำให้เราทานได้เลยตรงหน้าบาร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกท็อปปิ้งได้ด้วย อยากจะใส่เป็นเกี๊ยวมันดู หรือว่าใส่ไข่นะคะ ใส่ตอกโบกีใส่ชีสก็ได้เหมือนกัน เอาแบบน้ำเพิ่มเกี๊ยวเพิ่มไข่ ส่วนอันนี้เป็นเคอรี่เราจะทำการเพิ่มตอกเพิ่มชีส หรือว่าถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากทานแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็จะมีเป็นซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน ราคา 179 บาท ราคาดีมากนะ มีไข่ตุ๋นชีสด้วย มีน้ำอีกไม่หมดไม่หมด เขาบอกว่าเป็น new menu นะสตรอเบอรี่ลาเต้วิน่าทานมาก 95 บาท เดี๋ยวใครอยากทานเป็นกาแฟอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นสตรอเบอรี่ลาเต้แล้วกันเป็น new menu นะคะ ว้าวทะแดนนะคะทุกคนได้มาแล้วนะ นี่คือรามยอนที่พี่เขาต้มให้ทานนะคะ ดูเกี๊ยวนี่สิ 30 บาทนะ ได้ตั้ง 4 ลูก ในส่วนของอันนี้ที่เป็น curry spicy นะเฟิร์นเป็นเพิ่มชีสแล้วก็เพิ่มต๊อกนะคะ แล้วนี่ก็คือกิมจิคู่ใจที่เราหยิบมา เดี๋ยวเราจะทานเป็นของคาวก่อน เดี๋ยวเรามารีวิว snack กันนะคะ แล้วก็นี่คือเครื่องดื่มนะคะ new menu นะอันนี้จะเป็นแบบสตรอเบอรี่นม ให้ feel เกาหลีเกาใจ เกาไม่หยุดเพราะละไมคัน คันเหรอ นี่ความสตรอเบอรี่นี้ มีความแบบเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นิดๆอะแต่คือมันเป็นนมนะ ให้สัมผัส creamy อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หวานมากแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะ คือมันกำลังลงตัวเลยมีความแบบละมุนนวลๆอะไรอย่างเงี้ย เนื้อสตรอเบอรี่แบบเต็มคำอะมาที่รามยอนกันบ้างก่อนที่น้องเขาจะแบบว่าไม่ไหวแล้ว ขอเป็นแห้งก่อนแล้วกันเนาะทำการตุกน้องก่อน เพราะว่าแบบแห้งเราจะต้องรีบกินนิดนึง เพราะว่าน้องจะไปไวมากดูดิ ตัวเส้นที่เป็นแบบแห้งเขาจะเป็นแบบเส้นบะหมี่แบนๆใหญ่ๆแบบนี้ นี่ตอกโปกิที่เราเพิ่มมานะคะ เส้นคือสัมผัสเหนียวนุ่มมาก
เราต้องลงมาซื้ออีกห่อกลับบ้าน รสชาติแกงกะหรี่คือเข้มข้นมากพริกเกาหลีมันมีความเผ็ดเหมือนแบบพริกไทยอ่ะเผ็ดที่แบบปลายลิ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้มข้นมากแล้วคือเส้นแบบเหนียวหนึบหนับกำลังดีไม่ได้นิ่มเกินแล้วก็ไม่ได้กรอบเกินอ่ะI love ต๊อกอ่ะทุกคนเชื่อป่ะเวลาเฟิร์นซื้อต๊อกสำเร็จรูปไปทำที่บ้านอ่ะต๊อกจะมีความไม่สุกจะมีความแข็งแต่อันนี้คือแบบนุ่มกำลังดีแบบสัมผัสแบบยุบๆเหมือนโมจิเดี๋ยวลองกินตรงชีสแบบนี้ เผ็ดเผ็ด โอ้น้ำหูน้ำตาน้ำมูกเลยมัน create มาได้เก่งมากเคอรี่กับชีสแล้วก็ต๊อกคือเข้ากันมากพอทานคู่กับชีสทุกคนมันมีความแบบเพิ่มความมันๆอะแล้วมันแบบหอมชีสอะใครที่เป็นแบบสายแกงกะหรี่จะต้องลองสิ่งนี้คนว่าอันเนี้ยเลิศอันเนี้ยเอาไปเลย10ไม่มีหักลำยอนน้ำกันมากอันนี้จะมีความเป็นแบบว่าบะหมี่กึ่งแบบเส้นเล็กๆเดี๋ยวจะกินแบบน้องวอนยอนนะมะกินแบบต้นทำปาก กินแบบสุภาพผู้ดี ไม่ได้
ต้องแบบมีก็มีแล้วก็แบบเช็ดปากนิดนึง
ไม่ได้จริงไม่ได้จริงมันดูแบบไม่อร่อยอย่างเราต้องกินคำใหญ่ๆแล้วอันนี้มันจะมีความหอมไข่อ่ะทุกคนไข่ อันนี้ cancel แล้วนะไม่กินแบบไอดอลเกาหลีแล้ว รสชาติคือแบบมีความเปรี้ยวเค็มหวานแต่อันนี้จะแบบไม่ได้เผ็ดนะอันนี้คือแบบเด็กๆชอบอะเด็กๆทานได้อะให้ดูเกี๊ยว ใหญ่เกินปุยมุ้ยทั้งคำเลยไหมหรือยังไง
Okay. Yeah.
เกี๊ยวคือแป้งบางนุ่มไส้หมูเต็มคำเหมือนเขาผ่านการหมักมาแล้วหมักออกแบบเค็มๆนิดนึงแล้วคือให้มา4ลูกอะเยอะมากคือเกี๊ยวแบบใหญ่ๆเป็นคนชอบกินแบบอะไรอย่างงี้มากเลยแต่วันเนี้ยเทใจให้แห้งจริงอะแห้งคือเกินคาดอะมันแบบมันต้องพุ่งเลยอะมันต้องพุ่งชนอันนี้คือแนะนำเลยนะใครที่แบบว่าอยากลองทานอันเนี้ยเป็นแนะนำเลยเกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยมีเธอมาก่อนนี่ ชุ่มฉ่ำ มาฮะมาฮะสู้เขา กิมจิยี่ห้อนี้มันจะมีความเปรี้ยวเปรี้ยวนำแต่อะไรคือผักกรอบมาก โอ้โห แต่กิมจิร้านนี้จะแบบว่าติดหวานนิดนึงแต่แบบไม่ได้เข้มข้นมากนะทุกคนมันจะมีความแบบสดง่ายๆไม่ได้เผ็ดนะแต่รู้สึกสัมผัสได้ถึงความแบบเครื่องแกงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยสดคล่องคออยู่มีเต้าหู้มีกิมจินะคะนี่มีหมูสามชั้นด้วยเดี๋ยวลองชิมหมูกัน เบ็ดรสชาติจะแบบทานง่ายๆหน่อยนะติดหวานนิดนึงไข่ตุ๋นเนี่ยน้องน้องน่าสงสารมากนะโหอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างในยังร้อนอยู่
อุ้ยยังร้อนอยู่นะ
ไข่ตุ๋นดีมาก มันมีความแบบเค็มๆคือถ้าสมมติที่ไปกินที่เกาหลีอ่ะทุกคนเกาหลีเพิ่นสังเกตว่าแบบไข่ตุ๋นบางทีก็คือจะจืดไปเลยไม่ก็เค็มไปเลยเบ็ดเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆเท่าที่แบบไปเคยลองมาแต่อันนี้คือแบบว่ารสชาติแบบกำลังดีเลยยังคงความเป็นคนไทยอยู่แล้วมันหอมกลิ่นแบบรอบๆที่มันมีความแบบไม่ไหม้ปะนิดนึงเอามาในส่วนของเฟรนช์ฟรายนะคะมีแบบผงมาด้วย ทำไมมันรสชาติแบบเฟรนช์ฟรายแบบข้างในที่มีไส้แบบเต็มคำขนาดนี้ นี่น่าจะต้องกินตอนร้อนๆ นี่นักเก็ตนะคะ จริงๆเขามีซอสมาให้ด้วยนะ มีเป็นมายองเนสกับมะเขือเทศ เราก็จิ้มไปเลยเฮ้ย มายองเนสแบบ นี่
กรอบมาก
นักเก็ตเขาแบบแป้งบางอ่ะเนื้อไก่เต็มคำนี่คือก็แบบทานเล่นทุกคน อันนี้คือตัวเมลอนนะคะทุกคน อุ้ยมาทั้งอัน
เมลอน
เหมือนเขาเอาเมลอนไปปั่นกับนมอะทุกคนมีความแบบนมนมละมุนละมุนอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นดงขนมทั้งหมดที่เฟิร์นซื้อมานะจริงๆมีมากกว่านี้แต่คือโต๊ะมันแบบมันไม่พออันนี้เฟิร์นคัดมาแต่ขนมที่แบบว่าร้านหมาดอื่นๆเนี่ยยังไม่เคยเห็นเนาะเริ่มที่เครื่องดื่มก่อนละกันนี่เป็นน้ำชาข้าวโพดที่เราเห็นหลายแบรนด์นะเขาขายกันเราจะมาลองชิมดู เป็นชาแบบจืดๆแค่แบบมีกลิ่นจางๆของข้าวโพดถามว่าหวานไหมไม่หวานนะอันนี้จืดเพราะว่านะอันนี้แบบวันที่แบบว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ยอยากแบบไม่ได้อยากทานเป็นน้ำหวานหรืออะไรให้มันแคลสูงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ทานได้มันจะมีแคลบอกไหมว่าเท่าไหร่ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก <laughs> น่าจะไม่กี่แคลอ่ะเพราะมันไม่จืดเพราะมันไม่จืดมันแบบมันไม่หวานเลยอ่ะแต่ว่าอันนี้โอเคนะมาต่อกันที่อันนี้เป็นคอลลาเจน packaging ดูมีความแบบกินแล้วแบบสุขภาพดีฉ่ำน้ำดื่มน้ำวันละ8แก้วทุกคนอันนี้10แคลไอดอลเกาหลีเวลาเขาแบบหิวหิวน้ำหวานเขากินอันนี้กันหรือเปล่าฮะฮะโอ้โอ้ ว้าวโฆษณาเนาะ หวานหวานเปรี้ยวๆทุกวันนี้แช่ช่องฟิตนะแล้วแบบรอมันคลายๆตัวนึงอะต้องฟินมากแน่เลยกลิ่นพีชคือชัดมากตะโกนเลยว่าพีชพีชอย่างงี้ทุกคนนี่คือพริก3เม็ด
จากหน้ากากอ
โอ้ยนี่สีแบบแสบถึงซวงนะ กลิ่นเหมือนบะหมี่มาม่าเผ็ดเลย แต่พอกินจริงๆมันไม่ได้เป็นรสชาติเผ็ดมันเป็นรสชาติหวานนำคุณลองดาวแต่พริก3 เม็ดนะ โอเคโอเคโอเครสชาติแรกเลยอะหวานแต่คือในคอมันมีความแสบร้อนที่คอแบบเผ็ดร้อนอยู่ในคอเหมือนมะเขือเทศแล้วมีความแบบเผ็ดอะรสชาติมันเป็นแบบประมาณนั้นเลยอะเอาไว้ต่อดีนี่มีความแปลกเขาบอกว่าอันนี้เป็น
เริ่มเหรอ
Honey and Apple กุนกวาเบจิ หน้าตาเหมือนปลาหมึก <laughs> วิแต่ดูมีความเก่าแก่นะเพราะว่าเขาเขียนว่าตรงนี้ตั้งแต่1972ป่ะแต่กลิ่นน้ำผึ้งก็ไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นนะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งหวานหวานมันมันกรอบกรอบแบบกรอบกรอบเลยอ่ะอันนี้ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะอันนี้แบบอร่อยเลยอ่ะไม่เคยเห็นร้านไหนด้วยแต่ร้านนี้มีนะคะอันนี้ดูแบบมีความกินแล้วต้องน้ำลายไหล
ดี เหมือนขนมมังกรอะรู้จักปะ
ที่มันเป็นซองๆแบบนี้เหมือนกันว่าเป็นเยลลี่แผ่นๆปะ
เออเออเออเป็นเยลลี่แผ่นๆ
เป็นรสแอปเปิ้ลถ้าทางอันนี้จะแบบเปรี้ยวโดดแน่เลยอ่ะ อร่อย หอมแอปเปิ้ลมากเปรี้ยว พอน้ำตาลละลายในปากปุ๊บเปรี้ยวเลย อันนี้อร่อยอันนี้ดีอันนี้ซื้อขออันใหญ่กันบ้างคือปกติขนมที่เป็นโมจิอะไรเงี้ยเราจะเห็นเขากินแต่รสช็อกโกแลตอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยเห็นแบบว่าร้านไหนเขาขายเป็นรสแบบรสครีมนมอะไรเงี้ย อุ้ยมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ white chocolate เลยอะ นี่ไงเป็นโมจิแป้งโมจินุ่มมากแต่นมก็คือหวานมากแนะนำว่าซื้อรสช็อกโกแลต <laughs> อันนี้ซื้อสารภาพเลยนะว่าซื้อเพราะว่า packaging ตกอุ้ยแต่ชอบ packaging เกาหลีอย่างหนึ่งนะคือเขาแบบไม่ได้บังคับว่าให้เราต้องกินให้หมดอ่ะวีน่ารักนะน่ารักน่ารัก เป็นรสคุกกี้ butter อะเนยเนยหน่อยอันนี้ดี ซื้อไม่ได้มีดีแค่ packaging อันนี้อร่อยมาที่อันนี้กันบ้างถ้าทางน้องคนนี้จะดังในย่านเกาหลีแต่เห็นคนเกาหลีเขาชอบกินอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ซื้อเลยจำได้ว่าถูกด้วยอันนี้ข้างนอกมันจะมีความกรอบๆฟูๆอ่ะให้ความแบบกรุบกรับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตแต่ไม่ได้เป็นช็อกโกแลตแบบเยิ้มๆนะจะเป็นช็อกโกแลตแบบเหมือนอัดแน่นๆเป็นฟูๆเหมือนกันทานเล่นระหว่างวันฟินแน่นอนกินคู่กับนมก็ได้นมกาแฟอะไรเงี้ยน่าจะอร่อยและนี่คือบราวนี่สุดแสนจะฮิตของเกาหลี นี่อ๋อเป็นบราวนี่แบบนี้บราวนี่อบแห้งไปละ ซื้ออีกเลยอันเนี้ยไปเกาหลีคือต้องซื้ออะไรอย่างนี้จริงๆเนาะเป็นบราวนี่ที่อร่อยมากแก้เลี่ยนกันมากด้วยเจลลี่มาทำเป็นลูกองุ่นเลย ซื้อ มีความนุ่มเด้งกว่าเยลโล่บ้านเราอะใช่ป่ะมันชื่อเยลโล่ป่ะที่โยโร่โยโร่ ข้างนอกมันจะมีความแบบนุ่มๆแต่ข้างในมันจะมีเหมือนเจลลี่อีกชั้นหนึ่งที่มีความนิ่มๆเด้งๆอะอย่างสุดท้ายที่จะแกะอันนี้ละกัน อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่ามาใหม่แล้วก็แบบขายดีด้วยนะ มันจะมีความว่าเป็นชีสชีสน่าจะเป็นเหมือนมันฝรั่งอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยแหละ นี่ข้างในเป็นแบบนี้วินี่ดูดีนะ ดูอร่อยอะ อันนี้อร่อย ดูเป็นรสชาติที่แบบทานง่ายอะดูไม่เกาหลีจนเกินไปอะดูยังคงความแบบเป็นไทยอยู่อะเค็มๆชีสๆแล้วมันๆ แล้วนี่นะคะก็คือขนมทั้งหมดที่เฟิร์นซื้อมานะ จริงๆก็จะมีอะไรที่แบบว่ากระจุกกระจิกกระปุกกระปิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เฟิร์นจะเลือกมาแต่ของที่แบบแปลกๆแบบไม่ค่อยเห็นที่เอามาแกะถุงรีวิวเนาะอันไหนที่แบบว่าเคยเห็นแล้วก็คืออาจจะซื้อมาเพราะว่าความอยากกินเองก็จะเป็นพวกของเล็กๆน้อยๆจุกจิกนะคะอยากจะบอกว่าที่ร้านนี้แอบแบบประทับใจนะมันให้ feel เราแบบคิดถึงบรรยากาศเกาหลีอะถึงแม้ตอนนี้เราจะไปไม่ได้เพราะว่าทำไมตม.ดุเหลือเกินก็เลยแบบว่าโอเคพาทุกคนแบบมาย้อมใจที่นี่นะคะอยากจะบอกว่าใครที่แบบว่า หาพวกขนมของกินเกาหลีให้ feel แบบบรรยากาศเกาหลีอะไรเงี้ยก็คือที่เนี่ยครบจบในที่เดียวจริงๆนะแถมแบบมีร้านเสริมสวยด้วยนะถ้าในส่วนของมินิมาร์ทนะคะเขาก็จะเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 10 โมงนะคะถึง 4 ทุ่มแต่ว่าถ้าสมมติในโซนของแบบว่าตัวที่เป็นบาร์หรือว่าร้านเสริมสวยต่างๆนะคะเขาก็จะเปิดถึงแค่ 2 ทุ่มเท่านั้นนะยังไงก็แบบลองโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อดูที่แฟนเพจก็ได้นะคะโทรมานัดจองคิวเผื่อใครอยากเสริมสวยอะไรใดๆก็ได้นะสะดวกมากๆนะตรงนี้เขาก็แบบมีที่จอดให้ด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเสียค่าที่จอดเนาะเดี๋ยวเราจะลากันขึ้นไปทำผมด้านบนตามไปเลยจ้า สำหรับใครที่อยากตามมาตัดผมก็สามารถตามมาได้เลยนะราคา 500 บาทนะคะลดจาก 700 บาทลงมานะแล้วก็ใครที่ทำแบบพวกสีเคมีอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นลดอยู่นะคะลด 50% ด้วยกันบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเฮ้ยนี่ฉันคือใครนี่ใครนี่ ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ